สวัสดีค่ะ ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินก็ นำแนวทางของคนเมืองเลยนะคะ มาให้กับท่านผู้ชมไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ไม่สะดวกดูไลฟ์สดนะคะ หรือว่า ใช้ระยะยาวนานนะคะ บางท่านก็ติดตามบางอาจารย์เท่านั้นนะคะแอดมินก็เลยลองเปลี่ยนนะคะ นำแนวทางของแต่ละอาจารย์มาไว้นะคะ ในคลิปเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ อ่านได้ง่ายๆ บางทีแอดมินก็เข้าใจนะคะ ผู้สูงอายุนะคะที่แบบ อ่านตัวหนังสือของแอดมินไม่ค่อยออกนะคะ เพราะว่าตัวหนังสือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ไก่เคียบ้างนู่นนี่นั่นตัวเล็กไปนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เอาใจกับ ผู้สูงอายุนะคะ ก็เห็นใจนะคะสำหรับหลายท่าน คือมองไม่เห็นด้วยเนาะในไลฟ์สดนู่นนี่นั่น บางท่านสัญญาณไม่ดีนะคะ หากใครที่พลาดไลฟ์สด แต่ท่านก็ยังได้รับแนวทางตามนี้เลยนะคะ แอดมินจะ นำแนวทางของทุกๆอาจารย์มาไว้ให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถ เลือกดูนะคะว่าชอบแนวทางของอาจารย์ท่านไหนก็ลองทำการบ้านดูสำหรับวันนี้คนเมืองเลยก็ ตั้งแต่ตัวเด่นตัวรองนะคะ ตัวเจาะตัวเน้นครบเลยสำหรับคลิปนี้สำหรับคนเมืองเลยนะคะ ท่านผู้ชม คนเมืองเลยนะคะ เท่าที่แอดมินสังเกตนะคะ ก็จะเป็น แนวทาง บนล่างเงี้ยนะคะ บางทีเขาให้ล่างออกบนให้บนออกล่างสังเกตนะคะ เวลาเขาเน้นเลขตัวไหน เน้นเลขตัวไหนตัวนั้นชอบมานะคะ ท่านผู้ชมก็ติดไว้ทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับแนวทางเมืองเลยคนเมืองเลยนะคะ เท่าที่แอดมินจับแนวทางสังเกตได้ตามนี้ของคุณพี่เขานะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับงวดนี้ประจำวันที่ 1 สิงหา 65 นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แอดมินให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไทยเท่านั้นนะคะ สำหรับตัวเด่นบนล่างของคนเมืองเลยนะคะ ของเขาก็จะเด่น 5 กับ 6 นะคะ ย้ำนะคะ เด่น 5 กับ 6 บนล่างนะคะ แต่ว่าคนเมืองเลยเขาบอกว่าเด่นบนล่างแต่จะมา เพียง1ตัวนะคะอาจมาเพียง1ตัวงั้นท่านผู้ชมต้องเลือกแล้วค่ะระหว่าง5กับ6ท่านผู้ชมชอบเลขไหนนะคะ สำหรับแนวทางเด่นบนนะคะก็จะเด่น6นะคะรอง2นะคะ เด่นบน6รอง2นะคะสำหรับตัวชุด2ตัวบนนะคะเท่าที่สังเกตนะคะเขาก็จะมีอยู่เหมือนกับ2ชุดนะคะชุดแรกนะคะก็จะเป็น678นะคะชุดที่2ก็จะเป็น234นะคะแล้วก็แอดมินเห็นคนเมืองเลยนะคะเขานำทั้ง2สูตรนี้มาวินกันค่ะท่านผู้ชมลองดูว่าตัวเลขที่เขาวินกันมีตัวไหนบ้างอย่างเช่นนะคะ เด่น6รอง2ใช่ไหมคะก็ตัวเจาะ26 27 28 36 37 38 46 47 48ตามนี้นะคะก็จะเป็นแนวทาง2ตัวบนนะคะก็ตามนี้เลย ทวนนะคะสำหรับแนวทาง2ตัวบนนะคะก็จะมี26 27 28 36 37 38 46 47 48นะคะท่านผู้ชมชอบแนวทางบน ของคนเมืองเลยไหม ตรงใจหรือเปล่านะคะก็ตามนี้เลยนะคะ สำหรับเด่นบนล่างนะคะก็จะมี0 1 2 6 7 8นะคะ0 1 2 6 7 8แต่เด่น มากที่สุดก็คือ6นะคะรอง2นะคะสำหรับตัวเจาะนะคะเด่นบนล่างนะคะก็จะมี06 07 08 16 17 18นะคะทวนนะคะเด่นบนล่างนะคะ0 1 2 6 7 8เด่นที่สุดคือ6นะคะรอง2นะคะสำหรับตัวเจาะเด่นบนล่างนะคะ06 07 08 16 17 18ค่ะสำหรับตัวดับนะคะ10หน่วยบนนะคะของคนเมืองเลยก็ดับ0สำหรับแอดเจี๊ยบนะคะดับทุกหลักบนนะคะคือ0แต่สูตรของแอดมิน01คือได้0นะคะหากว่า0ดับบนก็สามารถโยนมาไว้ล่างได้เช่นกันนะคะก็อยู่ที่ทุกท่านเลือกแล้วกัน ต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดสรุปเลยนะคะสำหรับแนวทางไทยประจำวันที่1สิงหา65นะคะของคนเมืองเลยนะคะชุดสรุปเลยนะคะ ตั้งแต่ชุดที่1ที่2อะไรมาแล้วนะคะบนล่างนะคะก็จบที่ชุดนี้เลยนะคะบนล่างอยู่ที่25 26 27 35 36 37 45 46 47ทวนนะคะชุดสรุปบนล่างนะคะ25 26 27 35 36 37นะคะก็ตามนี้เลยนะคะสำหรับ เด่นสุดๆนะคะก็จะมี26 36 46 นะคะ อันนี้แอดมินถามคนเมืองเลยมาให้แล้วนะคะว่าพี่ ตกลงถ้าศูนย์ดับบนน่ะ คนเมืองเลยเขาก็บอกว่าถ้าศูนย์ดับบนก็มีโอกาสมาล่างได้ถ้าเราชอบนะคะ ท่านก็บอกอย่างนี้ แล้วแอดมินก็เลยถามท่านว่า แล้วคนเมืองเลยชอบเลขอะไรมากที่สุด เขาก็บอกว่าชอบ6นะคะ ชอบ6บนล่างนะคะ ถ้าจะเน้นมากที่สุดณตอนนี้โดดๆเลยนะคะ ก็คือ62นะคะ62นะคะ ย้ำว่า62ก็ แอดมินก็นำแนวทางของคนเมืองเลยมาให้ตามนี้ก็หมดแล้วนะคะชุดสรุปขอให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับท่านที่ไม่ทันไลฟ์สดนะคะ แอดมินลงไว้ให้เลยค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะที่ติดตามรับชม